หนึ่งแล้วนะมึง
ไปขวาวิ่งขวานะ
วิ่งขวาครับทุกคนทุกคนไม่
ฟังเพื่อน
ไม่
ฟังฟังหมางฟังหมางฟังหมาง
เฮ้ยพี่ดีเค
ผู้ทานอยู่
ช่างแม่ง
วิ่งมาวิ่งมา
ขวามาขวามาขวามา
วิ่งมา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 
เพื่อนเสียระเบิดโดนระเบิด
ข้างหลัง
ข้างหลัง
ด้านหลังเขาชนนะด้านหลังเขาชนนะด้านหลังกลับมาก่อน
ข้างหลังโดน
สวย ชนเลยชนเลยชนเลย
เฮ้ยลมเยอะเนี่ย เล่นดิ
เล่นเล่นเล่นพี่เดี๋ยวปาระเบิดให้
สวย
โจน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 
ไว้ก่อกลุ่มไว้กีฬาก่อกลุ่มไว้นะกักศพแม่งด้วย
ไอ้ยีรากักศพไอ้เหี้ย มึงกักศพไหมนะไอ้สัตว์อยู่ห่วงเล่น
เขาตีกันเองเขาตีกันเอง
เฮียกูตายอะไรกูตายอะไร
ดูเพื่อนด้วย
ตายพี่ดาวตายพี่ดาวโดนไปบ้านพี่ดาวโดนไปบ้าน
มีคนชุบแล้ว
เอาศพมากาดของตู้นะ
เอาศพกักอีก
พี่ผมตายตรง
เขาด้วยนะกักศพเขาด้วยกักศพเขาด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เพื่อนกันเพื่อนชุบหน่อย
ไหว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 
พี่หมางกันพี่การก่อนพี่หมางกันพี่การก่อน
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
ให้พี่หมางกันคนเดียวพอพี่
ชุบอยู่นะชุบอยู่ชุบอยู่
เพื่อนไปเพื่อนไป
สวยพี่เราคืนเราคืน
เข้ามาศพเพื่อนเข้ามาศพเพื่อน
มามามา
สวย
ไหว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 
เล่นกันเป็นกลุ่มเล่นกัน
ไหวไหวไหวดึงกลับมาที่บ้านดึงกลับมาที่บ้านเอาศพ
ช่วยพี่ดิวัฒน์หน่อยมีดมา
เฮ้ยเราได้ศพเยอะแล้วกลับมา
ดันขึ้นไปข้างหน้า
โทษโทษ
ไหวเว้ยไหวไหว
เบงชุบเองชุบเอง
กลับมาบ้านแล้วเว้ยกลับมาเล่นที่บ้านเขามาเอาศพแล้วเว้ย
เข้ามาชุบที่เรากักศพ
เห็นไหมเนี่ยเขามาเอาศพเยอะ
เย่แล้ว
ชุบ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 
ไปลือแล้ว
ชุบหน่อย
ชุบอยู่
ไอ้เหี้ยเขารีตรงขอบเยอะเขารีตรงขอบเยอะ
มาตรงขอบหน่อยมาตรงขอบหน่อย
มาตรงขอบมาเล่นตรงขอบ
ยัดระเบิดไฟยัดระเบิดไฟ
ตายนะ อุ้ย ไม้ค่อยเล่น
ชุบเพื่อนหน่อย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 
เฮ้ยไหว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 เล่นไปเล่นไป
ไหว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 รีเพื่อน
มาการพี่แอดหน่อยมาการพี่แอดหน่อยมาการพี่แอดหน่อย พี่ทัวร์ไปพี่
สวย ไหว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 
ชุบอยู่ชุบอยู่
ไหวพี่ไหวไหวไหวเล่นได้อยู่
ตัวรีเป้าเห็นตัวชุบเขารีเก็บตัวชุบด้วย
เขารีอยู่เห็น
เขารีอยู่เขารีอยู่ขวามือ
เฮ้ยตัวรีเล่นเล่นมีดหน่อย
พี่เมย์ขึ้นไปรีข้างบนขึ้นไปรีข้างบนได้ปะ
เขารีแล้วนะเขารีแล้วนะ
เอ้ยพี่การแย่งศพออกไปจากมือได้ป่ะพี่ใครก็ได้โอเค
ตาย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  ขึ้นไม่ได้โดนไม้แดง
ตายสองนะตัวนี้ตายสองนะ
อากิระใจเย็นๆ
ไอ้ตรงขอบตายสองเฮ้ยเขาดึงศพไปบ้านแล้ว
ชุบเพื่อน
ดันขึ้นมาได้ไหมดันขึ้นมาได้ไหม
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
พี่อย่าเพิ่ง
เล่นพอปเลย
ต้องดันแล้วต้องดันขึ้นมาเอาศพดันมาให้หมดดันมาให้หมด
เพื่อนวิ่งขึ้นมา
เชื่อใจมา
วิ่งกลับมา
วิ่งขึ้นมาให้หมดวิ่งขึ้นมาให้หมด
เพื่อนวิ่งกลับมาบ้าน
ไปดันไปดันไปดันไป
ดันมาให้หมดไม่ต้องเล่นแล้วดันขึ้นมา
ไอชุบอยู่ข้างบนอ่ะวิ่งข้างบนมาเลยวิ่งข้างบนมา
กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยพี่มากันหน่อย
วิ่งข้างบนมาบ้าน
ขอบอ่ะกันหน่อยขอบกันหน่อย
โอเควิ่งมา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 ข้างบนวิ่งมาบ้านระวังมีข้างหลัง
ต้องวิ่งมาหมดนะเว้ยวิ่งมาคนเดียวไม่ได้นะ
เพื่อนวิ่งมา
วิ่งมาให้หมดวิ่งมาให้หมด
เหลือสองคนวิ่งมาได้ไหมวิ่งมาได้เปล่ายื้อไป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 ทุกคนยื้อไปใจยื้อข้างบน
มันไม่ได้เลยเฮีย
เอาใหม่เอาใหม่
ไม่เป็นไรได้นานแล้วได้นานแล้วสวยแล้วสวยแล้วเก่งแล้ว
ไม่
เก่งมากเก่งมาก
ไอ้เหี้ยพูดในดิสพูดในดิสแล้วไอ้ขวยเอ้ยกดไปไม่ติด
เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวผมเล่นระเบิดไฟให้แล้วกันไม่มีใครปาระเบิดไฟเลย
ปาแล้ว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  ป้าปาแล้วป้าปาคนเดียวมั้ง
แต่เมื่อกี้ซีโร่
ผมเล่นให้ผมเล่นให้
เมื่อกี้ไอ้สีคิดดีนะเพื่อนเราชุบหลายคนวางระเบิดแม่งเลย
ไอ้ควายแล้วมึงย้ายฝั่ง
ตื่นแล้วเข้าวอ
เขาเริ่มแล้ว
ลุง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 
ไอ้บิ๊บ
ยืนยืนคำแล้วก่อนยืนคำแล้วก่อนยืนคำแล้วก่อน
บิ๊บบิ๊บ
สลิปอยู่
แอคไว้แอคไว้เรายืนแอคไว้ยืนแอคไว้
รอเลยรอ
ถือไม้ถือไม้ค้ำไว้เลยถือไม้ค้ำ
ยืนแอคไว้ยืนแอคไว้
ถือค้ำไว้เลย
ก็นั่ง
ระวังระวังระเบิดมา
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ซ้าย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 
ซ้ายซ้าย
ซ้ายมา
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ปาระเบิดปาระเบิด
เต้เต้
พี่วิ่งมาพี่ใครอยู่หลัง
กลางนะ
วิ่งมาวิ่งมา
รอไม่ต้องวิ่งไปไหนเลยนะอยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลางไว้อยู่ตรงกลางไว้
ใครปา
พี่ยังไม่ต้องปาก็ได้พี่มันเขาไม่เข้ามา
ไกลมันไกลมากนะ
รอเขามาใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ยรอเขาดันไหมเรารับ
รอรับนะรอรับนะไม่ต้องดันไปเด้อ
เราต้องวนซ้ายเราอย่าวนกลับไปนะ
เราอยู่ที่เดิมเราอยู่ที่เดิม
มายืนกระจกฝั่งซ้ายนะ
เย็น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 รอ
รอพี่รอพี่รอพี่รอเฉย
เขาจะชนแล้วนะ
เออพี่รอเขาหลุดออกมา
รับนะเอ้ยใครกระจาย
เขาหลุดแล้วตัวนึงเขาหลุดแล้วตัวนึงเขาหลุดแล้วตัวสองตัวพอเอา
ใจเย็นๆเราใจเย็นๆนะ
ดึงให้เขาเข้ามาดึงให้เขาเข้ามาพี่ไม่ต้องออกไปนะไม่ต้องออกไป
พยายามอยู่พยายาม
ดึงกลับมากลับมา
พยายามดึงกลับมาอยู่
ดึงให้เขาหลุดเข้ามาให้เขาหลุดเข้ามา
พยายามอยู่พยายามอยู่เนี่ยมาแล้วหนึ่งตัว
มาแล้ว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 
รวมนะ
มากรนะ
ซ้ายรับซ้ายรับซ้าย
ซ้ายวิ่งมาใครอยู่หลังวิ่งมารับ
สวยกักศพด้วย
กักศพด้วยกักศพด้วย
เลยแค่นั้นเอ้ยเห็นตัวชุบไกลไหมเห็นตัวชุบไกลไหมเห็นตัวชุบไกลไหมเห็นตัวชุบไกลหน่อยโอ้ยเหี้ย
ช่วย
ไอ้เหี้ยชูตู้ไอ้เหี้ยชูบนตู้
ฮะชุบบนตู้อีกแล้วเหรอ
ชูบนตู้
ใครชุบเขาใช่ไหม
เขาเนี่ยลืออยู่เนี่ย
เดี๋ยวละดูยาก
โอเคโอเค
อะไรอีกแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รู้ป่ะ
เว้ยพ่อมันตายแล้วไอ้เย็ดแม่
รู้ชื่อหน่อยรู้ชื่อหน่อย
สวย
ศพมาสวยสวยเห็นตัวชุบต้องกลางป้ามาตัวชุบต้องกลาง
ดันไปดันไปดันไปตัวชุบ
สวย
ดันมาตัวชุบนั่น
ตัวชุบนี่ตัวชุบนี่
ควาย
ชุบอยู่พี่ชุบอยู่
สวยสวย
แข็งมันตัวแข็งเฮ้ยตรงเลนตรงเลนตรงเลนมาร์คเห็นปะ
กั้นหายใจอยู่พี่กั้นหายใจอยู่
ตัว
สวยสวยเอาอีกเอาอีก
ตัวชุบตัวชุบ
ลุมดีลุมดีพี่
เอ้ยลูกโดนว่ะ
ตายคู
ตื่นน้อง
เฮ้ยเลนมาร์คเลนมาร์ค
มีมาหน่อย
เฮ้ยหลังเข้านะ
ต่อดิชุบต่อดิคนที่พี่ชุบ
ตรงกลางกลางสนามด้วยกลางสนามด้วย
พี่ดึง
ดันไปกลางสนามดันไปกลางสนาม
ดึงเพื่อน
สวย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 
กลับมากลับมากลับมา
คุยไม่มีคุยอะไรแล้วมึงดันไปเล่นเพื่อน
ชุบเอามีดนะปล่อยให้เขาชุบปล่อยให้เขาก้มก่อนปล่อยให้เขาก้ม
เฮ้ย
เขารีสองเขารีสองเขารีสองตรงกลางตรงกลาง
ปล่อยให้เขาก้ม
การชุบการชุบการชุบ
สวย
เขารีนะสอง
ไปไปไอ้เหี้ย
มีบูทมาเพื่อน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 ไป
เดี๋ยวไม่ได้
ไม่ต้องเล่นเยอะไม่ต้องเล่นเยอะข้างหลังอ่ะดันดันมา
ตรงนี้นิดเดียวพอดันมาดันมา
มีดลุมไปมีดลุมไป
อย่านัวอย่านัวอย่านัวอย่า
นัวไหมอย่านัวไหมอย่านัวไหม
ธนครเจ็บธนครเจ็บขอคนนึงขอคนนึงธนครเจ็บมาก
ผมมาผมมาพี่ผมมาพี่บิ๊ผมมาผมมาผมมา
เจ็บพี่เหี้ยเลยเจ็บพี่เหี้ยเลย
ยัดอยู่ยัดอยู่
ขึ้นไอ้
สวยสวยสวย
ยัดให้
ดันมาช่วยเพื่อนหน่อยดันมาช่วยเพื่อนหน่อยกีฬา
สวย
เฮ้ยกลับไปช่วยข้างหลังได้กลับไปช่วยได้กลับไปช่วยข้างหลัง
หลังบ้าน
สวยสวย
หลังบ้าน
สามตัวพอตรงนี้สามตัวพอที่เหลือไปที่เหลือ
ตายมาตายว่า
ไปไปพอแล้วสามคนนะสามคนจะเล่น
ดึงศพมาดึงศพมาไม่ต้องให้มัน
ใครจะเล่นพูด
สวย
สวยแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ย
สลับฝั่งนั้นเราไปฝั่งนู้นนะ
ฟัง
วิ่งขวาเล่นเหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิม ถ้าเขาไม่เข้าก็ไม่ต้องเข้านะรอให้เขาหลุดเข้ามา
เฮ้ยเขาได้
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมยืนตรงกลางไว้ยืนตรงกลางไว้ยืนตรง
เขาจะใส่สุดเขาจะใส่
ตรงกลางไว้
เข้ามานะเข้ามานะ
เขาจะเข้าเขาจะเข้า
เฮ้ยเขาก็จ่ายเห็น
ไปแต่ไปแต่ด้านขวา
แดกเลยแดกเลยแดกขวาเลยแดกขวาเลย
ขวาเขา
ไหลขวาไปเอ้ยเพื่อนล้มเพื่อนล้มกลับมา
เพื่อนล้มเพื่อนล้มมาก่อน
หน้าเราก่อน
กลับมาก่อน
สวย
สวยสวย
สวย
เขาเลย
ไปล้มเยอะล้มเยอะ
เฮ้ยมึงข้ามตัวลงไปเล่นตัวยืนข้ามตัวลงไปเล่นตัวยืน
ปืนซ้ายมือปืน
ช้างมันข้ามตัวลงไปเล่น
เพื่อนตายหนึ่ง
ไปไปไปเข้าไปเล่นกับเพื่อน
กูตายกูตาย
เล่นกับเพื่อนเยอะ
ไม้ใครวะเฮ้ยเขา
เขาจะ
ชุบตอนไหนวะ
พี่เล่นเล่นเล่นสักที่เลือกเล่นสักที่พี่หมางบอกดิ
ตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลาง
กูไปชุบให้
ดึงมาเล่นตรงกลาง
รีเพื่อนด้วยรีเพื่อนด้วย
กูสไลด์ไม่ได้อ่ะกูสไลด์ไม่ได้อ่ะ
สวยเหี้ย
กันก่อน
เดี๋ยวมาเล่นตรงกลาง
อยู่หน่อยดิ
เฮ้ยเพื่อนชุบเยอะกลับมาเล่นตรงที่เพื่อนชุบ
กลับมาป้ายแลนด์มาร์กกลับมาป้ายแลนด์มาร์กเอาตัวป้ายแลนด์มาร์กให้หมด
กลับมาตรงป้ายกลับมาตรงป้าย
กันเพื่อนด้วยเพื่อนชุบกันเพื่อนด้วย
ส่งไปด้วย
ไปเอาเพื่อนมาไปเอาเพื่อนมา
รีบดีตรงไม่อย่าเพิ่งไปเอารีบดีตรงนั้นรีบดีตรงนั้นเคลียร์ให้หมด
พี่เพื่อนตายอุ้มหน่อย
ดีวัดล้มไปดึงดีวัดหน่อยดีวัดโดนขโมย
พี่กลับมาหน่อยกลับมากันตัวชุบหน่อย
เฮ้ยไม่ไหว
กลับมากันตัวชุบหน่อย
มา
เล่นไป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 เล่นตรงนั้นไปนะ ไม่ต้องกระจายออกมานะ
ผมชุบนะลูกเคผมชุบนะผมชุบนะลูกเคผมชุบนะลูกเค
เมื่อกี้ใครชุบกูอีกรอบวะ
ใครไม้บ้างหนู
หน่อยตรงมากันหน่อยลุงเคกันก่อนลุงเคกันก่อนลุงเค
ลุง
ไม่ทันแล้วลุงจุ่มไปแล้ว
จุ่มไปแล้ว
ไม่เป็นไรเอาตัวรอดเลยเอาตัวรอดเลย
เป็น บาร์ได้ปะ
ลุงสไลด์แล้ว spacebar สไลด์แล้ว spacebar
ปั๊ม
ที่กดไม่ติดสักปุ่มเลย
ไม่เป็นไรเอาใหม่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 
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไรดีแหละดีแหละแต่อันนี้นึง
แยกไปหน่อยเราแยกไปหน่อยอันนี้เราแยกไปหน่อย
ต้องสลับ
อันนี้เราแยกไปหน่อยเราแยกไปหน่อย
เอาใหม่แล้วมึงเอาใหม่เอาใหม่
ตรงนี้นะเว้ยถ้าเห็นเพื่อนชุบเยอะกลับมากันเพื่อนให้หมดเว้ยไม่ต้องไปเล่นกระจายไกล
ทางนู้นเหรอ
ไม่ทาแพ้
เราต้องสลับฝั่งใช่ไหม
สลับสลับสลับ
มันสลับทุกราวใช่ไหม
ใช่ใช่
วิ่งเลยวิ่งซ้ายเลย
ซ้ายซ้ายไม้ไม้นำเลยไม้เปิดไม้เปิด
ไม้เปิดดัน
ไปไปไปเป็นก้อนเป็นก้อนพี่ไปเป็นก้อน
เกาะเกาะเกาะ
เพื่อนกินยานะ
ดูเพื่อนด้วยนะดูเพื่อนด้วย
เขากินยาเขามีปืนด้วยนะเขามีปืนด้วยนะ
ดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนยืนตรงกลางนะยืนตรงกลางนะยืนตรงกลางนะยืนตรงกลาง
มึงเอาตัวแหลมมาเนี่ยมึงเก็บตัวแหลมไม่ได้
ตัวแหลมดิเอาตัวแหลมเอาตัวแหลม
ชิวชิว
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นเล่นชนชนชนกักศพด้วยนะเห็นเพื่อนตายเปล่า
ไม่ตายนะไม่ตายหมาไม่ตาย
ลุงตายนะลุงปฏิวัติตายนะ
อุ้มศพมาอุ้มศพมาเยอะ
กระพริบตาตาย
อุ้ยตายไหม
พี่กลับมาไปได้ป่ะกลับมาไปได้ป่ะ
เพื่อนตายเยอะเพื่อนตาย
ตายผมตาย
ผมกันให้
ลุงบิ๊บลุงบิ๊บกันก่อนลุงบิ๊บกันก่อน
เฮ้ยใจเย็น
โดนอุ้มไปนะโดนอุ้มเราโดนอุ้มมากักสี่นะเราโดนอุ้มมาจากเอ๊ะกักสี่คนตรงกลาง
อุ้มอุ้มอุ้มไปชุบขอบไปชุบขอบ
ชุบเลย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 ชุบตรงนี้เลยชุบเลย
เปลี่ยนมีดมีเอ้ย
ชุบชุบชุบ
กูตาย
เฮ้ยกันหน่อยพี่เฟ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 
ติดร้อยติดร้อย
พี่เฟไม่พี่
ไม่ขึ้นนะชุบไม่ขึ้นนะ
กดชุบเลยกดชุบเร็ว
ไม่มีคนแล้วไม่มีคนแล้วไม่เป็นไร
เว้ย
ใจเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตื่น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 
ไอ้สัตว์
ยังไม่หมด
ฟังเสียงก็รู้ว่าโต๊ะสแตนเลส
เลิกเล่นไปเลย
ขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่งแล้วไอ้เหี้ยชนะเบอร์เซิร์กนะเว้ยสัตว์
อะไรนะ
เหี้ย
เชี่ยหวัง
เดี๋ยวไอ้สัตว์ตะกี้ที่ใครทุบมึงบอกกูก่อน
ไอ้เหี้ยแม่หลังแม่เข้าหลังอยู่นะเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวนะกูก็ได้ยินเสียงแม่หมางละ
ดอนแคร์ดอนแคร์
ไม่ใช่
เจอกันมาแบบเป็นปีอะ
ไปรับเพชรดีกว่าไปรับเพชรดีกว่า
ไปหน่อยเขามากักกูไกลมากเอากูไป
เข้าวอร์ด้วยนะเข้าวอร์ด้วยนะ